สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่นี้นะคะนี่เป็นปีใหม่แล้ว ปีเก่าก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนะคะ อาจารย์ก็ขอให้สิ่งไม่ดีหรือสิ่งที่ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะคะ ยิ้มรับปีใหม่ค่ะแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ให้มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขค่ะ สงบแล้วก็ร่มเย็นค่ะ ก่อนที่จะพยากรณ์นะคะ อาจารย์ก็ขอพูดเหมือนเดิมนะคะว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พอจะสบายใจได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนไม่สบายใจก็ให้ผ่านเลยไปนะคะ อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และก็สุขภาพนะคะ ดูในเรื่องการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานเป็นไงบ้างคะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ มกราคมนี้เพิ่งเข้ามานะคะ The Star Queen of Wands Knight of Cups Seven of Pentacles Eight of Wands ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ การงานของท่านโดดเด่นมากค่ะ ท่านทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ใบแรก The Star นะคะ ดวงดาวที่สว่างสดใสนะคะ ขยายด้วยราชินีไม้เท้าค่ะ อันนี้คือการงานที่มั่นคงแล้วนะคะ ท่านอาจจะเพิ่งออกจากงานเก่านะคะ ใบนี้อาจจะเพิ่งเปลี่ยนแปลงงาน และตอนนี้ท่านมั่นคงประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะคิดขยายธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ ค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และตอนนี้ถือว่าท่านอยู่ตัวนะคะ ใบนี้การงานของท่านที่เกิดวันจันทร์ถือว่าโดดเด่นนะคะ ประสบผลสำเร็จ ใบต่อมาค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยนี้ก็คือความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรมุ่งหวังอะไร งานนั้นประสบผลสำเร็จเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกี่ยวกับงานนะคะ จะผ่านแบบฉลุยเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญนี้เป็นลักษณะของคนที่ก่อร่างสร้างตัวนะคะ บางท่านก็อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง หรือบางท่านก็ประกอบกิจการอะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรการค้าขายหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ใบนี้บ่งบอกว่ากำลังจะเจริญนะคะ ท่านกำลังรอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ท่านลงทุนไปนะคะ แล้วก็ท่านจะได้ดังหวังนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะที่รับราชการนะคะ อยาก โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านที่ทำงานบริษัทจะได้โบนัสอย่างนี้นะคะ ท่านได้แน่นอนค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นี้นะคะแม้ว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในสภาวะโควิดนะคะ แต่ดูเหมือนว่าดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องการงาน น้องๆนะคะ ที่เรียนหนังสือนะคะ ถ้าสอบ entrance นะคะ ถ้าเลือก entrance ในช่วงนี้นะ น้องจะได้ติดอันดับหนึ่งของคณะที่เลือกเลยนะคะหวังคณะไหนเลือกคณะไหนเป็นอันดับหนึ่งก็จะได้คณะนั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าหมายถึงความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน การเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ สรุปแล้วนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะคะ การงานของท่านเป็นไปได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจส่วนตัว งานรับราชการ งานออฟฟิศ หรืองานอะไรก็ตามนะคะ กำลังดำเนินไปได้อย่าง ไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นได้ แม้แต่น้องๆ นักเรียน นิสิตนักศึกษาที่อยากเรียนต่อไปสอบอะไรก็จะได้นะคะ ในช่วงนี้ ถ้าเป็น entrance หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็จะได้คณะแรกเลยคณะอันดับหนึ่งเลยที่ตัวเองเลือกไว้นะคะ ในเรื่องการเงินล่ะคะเป็นยังไงคะ Five of Cups Seven of Swords Five of Wands Eight of Wands The Empress ในเรื่องการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจารย์ก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ให้ระวังการถูกคดโกงนะคะเนี่ยการถูกหักหลัง การที่มีคนอาจจะมาหยิบยืมเงินหรือว่าหลอกลวงอะไรเราไปนี่แหละนะคะ เราก็จะได้แต่เศร้าโศกเสียใจนะคะ แล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไพ่สามใบนี้เสียทั้งสามใบเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้ เดือนมกราคมนี้ ระวังการถูกคดโกง การถูกหักหลัง การหยิบยืมเงินนะคะ ท่านถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าให้ใครแบบว่า คือจะเป็นใครก็ตามนั่นแหละนะคะ เข้ามาก็ขอให้ปฏิเสธไว้ก่อนนะคะ ดีดีกว่าที่จะมาขัดใจกันทีหลัง หรือว่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันทีหลังนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าเรื่องการเงินก็ให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะคะ แล้วเงินของท่านเป็นไงคะ การเงินของท่านถือว่าดีนะคะ ผ่านไปด้วยดี ท่านเงินของท่านมีใช้สะดวกสบายนะคะ เป็นถือว่าเนี่ย เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะมีแบบนี้เลย ถ้าท่านชายหรือว่าท่านสุภาพบุรุษก็ช่วงนี้ก็สุขสบายทุกอย่างนั่นแหละนะคะ โดยภาพรวมท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ การเงินของท่านดีนะคะ มีเงินไม่ขาดมือนะคะ อยู่แบบสะดวกสบาย แต่ให้ระมัดระวังการถูกหลอก การถูกโกงนะคะ การหักหลัง การกู้หนี้ยืมสินต่างๆ อย่าให้ใครยืม แล้วก็ระวังทะเลาะกันในเรื่องเงินนะคะ สิ่งที่ท่านได้ก็คือความเสียใจนะคะ ท่านจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าท่านไม่ระมัดระวังในเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องความรัก ความรักจะเป็นไงคะ Five of Swords Queen of Swords King of Cups The World Ten of Swords ในเรื่องความรักนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดูเหมือนว่านะคะ ความรักของท่านจะมีปัญหา มีอุปสรรค อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่นะคะ ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะมองว่าอยู่ไกลกันเกินไปไหมนะคะ The World นะคะเนี่ยเป็นรักต่างแดน หรือว่าไม่ก็เป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือระยะทางต่างๆนั่นแหละนะคะ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ แม้แต่ตัวท่านเองนะคะ ราชินีดาบกับราชาถ้วยนะคะ สองใบนี้ตรงข้ามกันนะคะ ราชินีดาบก็คือผู้ที่มีความเด็ดขาดในตัวเองนะคะนี่ คือรักใครรักจริงแต่ถ้าโกรธแล้วโกรธเลยนะคะเนี่ยคือมีลูกด้วยกันแต่งงานหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าอย่าถ้าทำให้ผิดใจโดยเฉพาะเรื่องนอกใจนี่เลิกทันทีนะคะใบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าความรักจะมีปัญหานะคะสำหรับท่านที่มีคู่เนี่ยให้ระมัดระวังนะคะอย่าให้มีเรื่องมือที่สองมือที่สามเข้ามานะคะเพราะว่าราชินีดาบนี้จะไม่ยอมเป็นอันขาดนะคะ หรือว่าท่านที่เป็นแฟนเป็นรายการปกติทั่วๆไปนี้นะคะถ้าราชินีดาบคู่กันกับราชาถ้วยราชาถ้วยก็เป็นคนเย็นเกินนะคะทำให้ราชินีดาบรับไม่ได้นะคะเนี่ยสองสองใบนี้จะขัดแย้งกันนะคะท่านรับไม่ได้นะคะบางทีท่านก็คิดว่าคนคนนี้น่ะเหมาะที่จะเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นแฟนนะคะก็คือดู ดูเหมือนกับว่า มันไม่ใช่นะนะคะมันไม่ ดูอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่วือวีวือหวาไม่อะไรใดๆเหมือนกับว่าเขาเย็นเกินนะคะเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่ท่านต้องการความชัดเจนเขาก็ไม่ให้ความชัดเจนได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะจากหน้าไพ่นะอาจารย์ดูว่าจะมีปัญหานะคะท่านมีที่มีคู่แล้วนะคะท่านที่มีคู่แล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดนะคะระมัดระวัง การเจรจาต่างๆนะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดมีความเชื่อมั่นอีกคนหนึ่งอาจจะเย็นจน อีกฝ่ายน่ะรับไม่ได้จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะอย่างนี้นะคะก็ทำให้มีปัญหากันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาหรอกนะคะถ้าถ้ามีมาก็เป็นแบบมาแบบแวบๆนะคะคงคงยังไม่ได้เป็นคุยกันเป็นเป็นหลักเป็นฐานนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะจากหน้าไพ่นะอาจารย์ดูแล้วว่าน่าจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าระยะทางหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นว่าความเหมาะสมนะคะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ก็นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอุปนิสัยของท่านทั้งสองเองก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบสรุปคือสิบดาบสิบดาบก็คือความล้มเหลวเลิกราหย่าร้างเจ็บปวดหัวใจนะคะสรุปแล้วนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ความรักมีปัญหาแน่นอนค่ะ อาจบางคู่นะคะอาจจะถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะจากหน้าไพ่นะนะคะอาจจะเข้ามามีคนเข้ามาแต่เข้ามาแบบแวบๆนะคะเพราะว่าคุยกันแล้วไม่ลงตัวก็จะหันหลังให้กันเองนะคะก็คือยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เป็นหลักเป็นฐานบางท่านอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันก่อนตอนนี้นะคะคบกันเป็นเพื่อนลึกๆก็อาจจะมองไกลถึงแฟนแต่ตอนนี้ขอเป็นเพื่อนไปก่อนอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องสุขภาพสุขภาพเป็นไงบ้างคะท่านที่เกิดวันจันทร์ Seven of Wands The Hierophant สุขภาพนะคะใบแรกนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะนิดๆหน่อยๆปวดข้อปวดเข่าปวดแข้งปวดขาธรรมดานะคะใบต่อมาพระสังฆราชใบนี้บอกว่าสุขภาพแข็งแรงด้วยบุญด้วยกุศลที่ท่านทำนะคะทำให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสุขใจนะคะไพ่ใบนี้ โชคลาภค่ะ Eight of Cups The Hermit อ่าใบแรกนะคะหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนี้ถือว่าโชคลาภนะคะใบต่อมาพระฤาษีนะคะพระฤาษีนี้ไม่ไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่ามีโชคมีลาภทางการเสี่ยงโชคนะคะแต่ถ้าท่านจะถ้าท่านจะมีจริงๆอาจจะเป็นเพราะบุญบารมีหรือบุญบุญเก่าท่านสะสมมาแล้วทำให้ท่านโชคดีมีโชคมีลาภได้นะคะ ก็เป็นว่าถ้าถามในเรื่องโชคเรื่องลาภนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ บางครั้งนะคะเหมือนกับว่าบุญมีแต่กรรมบังอย่างนี้นะคะแต่บางครั้งนะคะก็อาจจะได้นะคะได้เพราะว่าบุญกุศลที่ท่านเคยทำไว้นะคะสำหรับ ในเรื่องโชคลาภนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะซื้อพอหอมปากหอมคอนะคะอย่าซื้อเยอะนะคะก็เอาไว้ เผื่อจิตเผื่อใจด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งถ้วยความสำเร็จก็จริงแต่ขยายด้วยไพ่พระฤาษีซึ่งพระฤาษีนี้นะคะเป็นไพ่ของการทำบุญไม่ใช่ไพ่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ถ้าตีความหมายหนึ่งก็คืออาจจะได้เพราะบุญที่เราทำมานะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์นะคะสำหรับวันจันทร์ไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม กดอ่า subscribe นะคะกดติดตามกด subscribe แล้วกดกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ